กล้วยน้ำว้า อันนี้เป็นกล้วยจากสวนนะครับ กล้วยนี้แก่มากเลยนะครับเนี่ย ที่เป็นเหลี่ยมแบบนี้มันเป็นสายพันธุ์ของมันนะครับนี่แก่มากตัดมาจากสวนวิธีการเลือกกล้วยนะครับกล้วยที่ไม่ได้ไม่ได้ฉีดน้ำยาให้สุกนะครับกล้วยแก่อันนี้แบบนี้ พร้อมสุกเลยครับเนี่ยตัดมาแก่ เนี่ย จะสีเหลืองเหลือง ไม่ต้องแบบนี้ไม่ต้องฉีดน้ำยาเลยครับ สุกแน่นอนครับเก็บไว้ สี่ห้าวันก็สุกแล้วไม่ต้องบ่มนะครับเนี่ยอย่างลูกเล็กๆอย่างนี้ก็เป่งเลยนะแบบนี้ก็พร้อมสุกเลย กล้วยจากสวนไปเองคนรู้จักกันนะครับ แก่เมื่อไหร่ถึงตัดนะครับวิธีการเลือกกล้วยให้กินแล้วปลอดภัยนะครับไม่ได้ฉีดน้ำยา เร่งสุกนะครับ นะครับ การดูกล้วยแบบนี้ดูดูขั้วใหม่ๆที่ตัดมาใหม่ๆแบบนี้ยางใหม่ๆเลยครับ แล้วก็ดูลูกเป่งๆลูกเป่งๆที่พร้อมสุกนะครับเนี่ย ต้องดูดู สังเกตสักนิดนะครับกล้วยบางบางสายพันธุ์เนี่ยมันมันแก่แล้วแบบเนี้ยมันมันมีเหลี่ยมนะครับ ส่วน บางสายพันธุ์ก็ต้องต้องให้ลูกเป่งๆนะครับ วิธีเลือกกล้วยให้กินแล้วปลอดภัยนะครับ เพราะกล้วยตอนนี้มา ราคาแพงมากนะครับ คนซื้อมาขายกลัวสุก กลัวสุกก็จะ ชุบน้ำยาไม่ให้สุกบ้างแล้วก็ จะให้สุกก็ ฉีดน้ำยาเร่งสุกบ้างเงี้ย เพื่อสุขภาพของเรา ก่อนซื้อเลือกเลือกดูสักนิด กล้วยสุก โดยธรรมชาตินะครับ ก็จะ ปลอดภัยกับกับร่างกายของเราเราต้อง ดูความสมัครใจของเราก่อนว่าเราจะ พร้อมที่จะกินไหมกับกล้วยที่ ฉีดน้ำยาให้สุก โดยความจริงแล้วเราก็อยากกินกล้วยที่มันสุกเองแบบธรรมชาติก็เลือกดูสักนิดนะครับแบบนี้ ก่อนซื้อสังเกตดูดีๆ วันนี้เรามาถ่ายให้ชมเลยจากปากคลองตลาด มีเสียง รบกวนบ้างก็ขออภัยนะครับมันกลางตลาดครับนานๆเจอกล้วยสวยๆคนรู้จักตัดมาขายอย่างเงี้ย แก เครือหนึ่งเขาก็ตัดมาทีนึงเขาไม่ตัดทุกวันนะครับ นี่ครับ ตัดใหม่ๆสดๆกล้วยแบบนี้ปลอดภัยแน่นอน ครับ ช่วงนี้ จะเข้าหน้าแล้งนะกล้วยน้ำว้านี่ราคาเริ่ม แพงแพงนะครับแล้วก็ หายากที่สวยๆนะครับอันนี้สวยมากเลยครับ กล้วยจาก คลองจินดาสามพราน ตัดมาเองจากสวน กล้วยแบบนี้ กินแล้วปลอดภัยนะครับ เอาไปไว้สี่ห้าวันก็สุกแล้วกล้วยแบบนี้เนี่ยเหลืองแล้ว วิธีเลือกกล้วยนะครับเอามาให้ชมกัน